เทคนิค เคล็ดลับ ถ้าคุณอยากมีเงินล้าน ให้คุณทำแบบนี้นะคะ คุณ จงสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับเงิน เวลาที่คุณได้รับเงินมา คุณทำยังไงกับเงินคะ คุณมีปฏิกิริยา มีการสร้างความสัมพันธ์กับเงิน แบบดูดให้เงินเข้ามาหาคุณ หรือแบบขับไล่เงินให้หนีจากคุณไป เวลาที่คุณได้รับเงิน 10 บาท 20 บาท 100 บาท 500 บาท 1,000 บาท คุณ มีความรู้สึกกับเงินยังไงคะ คุณรู้สึกซาบซึ้งขอบคุณ และคุณสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับเงินหรือเปล่า เอาเคล็ดลับนี้ไปใช้นะคะ ไม่ว่าเงินจำนวนเท่าไหร่ก็ตาม ได้รับมาแล้ว จงรู้สึกซาบซึ้ง ขอบคุณ บอกรักเงิน สร้างความสัมพันธ์ที่ดี